จากคลิปวิดีโอ before after จะเห็นความแตกต่างระหว่างก่อนและหลังอย่างเห็นได้ชัด
พื้นที่ภายในโรงงานแห่งนี้ พื้นคอนกรีตเกิดอาการ Pumping ทีมงานของเราจึงทำการตรวจสอบการขยับตัวของพื้นด้วย dial gauge พบว่าเข็มหมุนขึ้นลงตามแรงสั่นสะเทือนอย่างชัดเจน เราจึงทำการฉีดสารโพลียูรีเทน หรือ PU Foam เข้าสู่ใต้พื้นคอนกรีต เพื่อไล่น้ำออก เติมเต็มโพรง และเสริมความแข็งแรงให้ชั้นดิน จากคลิปสารจะขยายตัว ดันน้ำออกมาอย่างต่อเนื่อง จนมีตัวโฟมไหลออกมา เมื่อฉีดปรับปรุงดินเสร็จ ทางทีมงานจะทำการทดสอบอีกครั้งด้วย Dial Gauge เข็มไม่ขยับอีกต่อไป แสดงว่าด้านใต้พื้นคอนกรีต ดินมีความหนาแน่นเพียงพอ
จากคลิปวิดีโอ before after จะเห็นความแตกต่างระหว่างก่อนและหลังอย่างเห็นได้ชัด
ซ่อมพื้นทรุดปรึกษา Tesla Engineering